สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะบีก็อยู่ที่ตลาดฟ้าใสเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้นะคะบีอยู่ที่ร้าน V Plant นะคะ ก็สำหรับที่ร้าน V Plant เนี่ยนะคะ พี่เขาก็จะมีทั้งโคโลคาเซียนะคะ ทั้งเป็นไม้หลายชนิดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รบกวนชื่ออะไรคะ
ชื่อตามครับ
ชื่อพี่ตามนะคะ พี่ตามวันนี้โคโลคาเซียตอนนี้ค่ะ ราคาเป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าเป็นโคโลคาเซียก็จะมีตั้งแต่ราคาหลักร้อยครับหลักร้อยใช่
อ๋อมีแต่ราคา
หลักร้อยไปจนถึงหลักพันไปจนถึงหลักหมื่นก็มีครับ
แล้วตอนนี้หลักร้อยมันจะมีตัวไหนบ้างคะตัวที่พี่ตามมี
ถ้าเป็นหลักร้อยนะครับ ก็จะเริ่มต้นจากแบล็คเมจิกเลยตัวธรรมดาของสายแบบหัดเลี้ยงโคโลคาเซียนะครับแบล็คเมจิก
อ๋อ
แบล็ครันเนอร์แล้วก็จะเป็นฮาวาเอียนพันแบล็คบิวตี้ครับ แล้วก็จะมาเป็นอโรฮาอย่างเงี้ยครับ
อย่างกระถางอย่างเงี้ยค่ะไซส์ราคาเนี้ยเท่าไหร่คะพี่
จะอยู่ที่500 บาทครับ
อ๋อ500อโลห้าไซส์นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ อโลฮาใช่ครับ
ไซส์
หน้าดำแล้วเรียบร้อย
โอ้ยหน้าออกดำแล้วนะคะทุกคน เปิดใบใหม่ด้วย แล้วอันนี้คืออะไรคะ
ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็นบอนที่ผมลองเอามาลองหัดปลูกดูก็คือจะเป็นบอนป่า ตัวนี้จะเป็นสายอุตรดิตถ์ก็คือม้าสีหมอกครับ
อ๋อมะ
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โทษทีเป็นหมอกมรกตครับหมอกมรกต
อ๋อหมอกมรกต มันคือตระกูลอะไรอะคะ
ตัวนี้เป็นตระกูลโคโลคาเซียเหมือนกันครับแต่ว่าจะเป็นถิ่นกำเนิดมาจากอุตรดิตถ์
อ๋อเขามาจากอุตรดิตถ์
ใช่ครับ
แล้วใบเขาจะเป็นสีอย่างนี้เลยไหมคะพี่ตามหรือว่า
สีเหมือนมีหมอกหมอกอะครับตัวนี้แล้วเขาก็ถ้าเกิดว่าใบเขาเริ่มแบบว่าแก่อย่างเงี้ยเขาก็จะเริ่มมีดำดำขึ้นมาหน่อยครับ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับจะเป็นแบบหมอกหมอกดำดำอย่างเงี้ยครับ
เพิ่ง
แต่ตอนเนี้ยก็คือต้องได้แสงแดดที่แบบ พอด้วยใช่ครับ
พอที่เยอะใช่ไหมคะ เพิ่งเคยได้ยินชื่อว่าโคโลคาเซียมีชื่อนี้ด้วย
เป็นบอนไทย
เป็นบอนไทย
ใช่แต่ถ้าเป็นที่อินโดนีเซียเขาจะใช้ชื่อว่า Marble
อ๋อมาเบอร์
แต่ว่าไม่ใช่ Black Marble ที่เราที่ในไทยเขาเล่นกันนะครับ
อ๋ออันนี้คืออะไรคะพี่ตาม
ตัวนี้คือห่อเงินห่อทองบางที่ก็เรียกกาบเงินกาบทองครับ
เท่าไหร่คะกระถางนี้
ตัวนี้จะอยู่ที่590ครับ
590 บาททุกคน ต้นใหญ่มาก หนูอะค่ะหนูเคยลงคลิป ตัว Coffee Cup แล้วเขาบอกว่าราคา Coffee Cup เนี่ย แค่หลักไม่เกิน200อันนี้จริงไหมคะพี่ตาม
Coffee ครับคือ เอาตามตรงก็คือว่าขึ้นอยู่กับว่า คนเลี้ยงอ่ะเลี้ยงขยายได้จากของแม่ของเขาเองหรือว่ารับมาอีกทีหนึ่ง
แล้วราคาคอฟฟี่คัพตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ
อย่าง Coffee ครับอย่างต้นเด็กของผมเนี้ยจะอยู่ที่300ครับ
นี่นะคะ300 บาทนะคะ
ใช่
ทุกคน
ก็จะอยู่ที่ไซส์ลูก300 บาท
3 ใบ
ใช่ครับ
นี่ ไม่เล็กนะทุกคนไซส์ใหญ่อยู่นะ
แต่ถ้าเกิดว่าอย่างเป็นไซส์แม่พันธุ์เราก็จะอยู่ที่1,500 บาท
1,500 บาท ไซส์ไหนคะพี่ตามมีไซส์
ใช่ไซส์ใหญ่นี่เลย
ยกกระถางเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
จริงเหรอคะพี่
ใช่ครับ
ราคาไม่แรงนะทุกคน นี่ ยกอย่างนี้เลยนะคะ1,500 บาทนะคะ เอาไปตั้งแม่ได้เลย ดูใบนะคะ ใบห่อสวยเลยค่ะ
ต้องเพิ่งโรยแป้งไป
อันนี้พี่ตามคือโรยแป้งกันอะไรคะ
โรยแป้งกันลายแดงครับ
อ๋อโรยแป้งกันลายแดงใช้เป็นแป้งอะไรคะ
ใช่ แป้งสุนัขครับ
อ๋อ แล้วเขาบอกว่าใช้น้ำยาอาบน้ำหมาผสมน้ำแล้วก็นี่ได้ไหม
น้ำยาอาบน้ำนี่ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะครับแต่ว่าเคยลองมาหลายตัวแล้วเหมือนกันแต่ว่า
อ๋อ
บอนเขาจะแบบไหม้ใบไหม้แต่พอมาเจอแป้งสุนัขเนี่ยบอนเขาจะไม่มีปัญหาเลย
จะไม่
แม้กระทั่งใช่ใบใหม่ๆพวกเนี้ยเราสามารถใช้ได้หมดเลย
อ๋อต่อให้เป็นใบเปิดใหม่ก็ใช้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ตัวนั้นใช่บอนเสือพรานไหมคะพี่ตามเลย
ใช่ครับบอนเสือพราน
บอนเสือพรานทุกคนกระถางละเท่าไหร่คะพี่ตาม
ตัวนี้อยู่590ครับ
590 บาท
มีเง่าครับเตรียมเจาะแตกหน่อได้
อ๋อมีเง่าแล้วนะคะ มีเง่าเตรียมแตกหน่อแล้วนะคะ ก็กระถางหนึ่งก็ไซส์4 ใบนะทุกคน3 ใบขึ้นเลย ก็อาจจะมี4มี5นะคะ สวยน้องสวยมาก แล้วอย่างพวกไซส์ต้นใหญ่ๆอย่างนั้นพี่ตามขายไหมคะ
ขายครับ
ขาย
ก็จะอยู่ที่มีไซส์300ไซส์650ครับ
เผื่อใครอยากได้เป็นไซส์ใหญ่ๆนะทุกคน นี่
สตาร์ไบอยู่390ครับ ถ้าเป็นตัวนี้จะชื่อว่า Green Heart Giant ครับ
Green Heart Giant เท่าไหร่คะ
ตัวนี้อยู่650 บาทครับ ใช่กระถางใหญ่ๆเลย
เท่าไหร่นะคะพี่ตาม
650ครับ
650พี่มันใบใหญ่มากเลยนะต้นใหญ่มากนะ
ยิ่งเขาโตเต็มฟอร์มหน้าเขาจะยิ่งย่นย่นมันวาวแล้วก็ใบจะเป็นรูปหัวใจครับ ใหญ่ได้กว่านี้อีกนะครับ
อ๋อ
ใช่
650ทุกคน ไม่ต้องถามนะคะว่าส่งไหม เพราะค่าส่งก็ไม่รู้จะคิดเท่าไหร่แล้วค่ะ จะแพ็คยังไง อันนี้คืออะไรคะพี่ตาม
ถุงเงินถุงทองครับแต่ตัวนี้
แล้วทำ
เขาไม่ค่อยได้แดดเท่าไหร่เขาก็เลยแบบย่นย่นหน่อย
อ๋อ
ถ้าเขาได้แดดเต็มที่ก็คือเขาก็จะกางใบเต็มที่ตรงนี้ก็คือของเราจะมีติดร่มหน่อยครับ
อ๋อติดลม
ใช่
อันนี้
ไทเกอร์ครับ
เท่าไหร่คะกระถางนี้
ไทเกอร์ตัวนี้ผมตั้งแม่ไว้
อ๋อตั้งแม่ไว้
ใช่ตั้งแม่ไว้เพราะว่าลายก้านเขาสวย
มีลูกไหมอะพี่ตาม
มีลูกครับแต่ตอนนี้คือหมด
เอาหมด
ใช่กระถางกระสองกระถางสุดท้ายเพิ่งจะไปเซ็นทรัลเมื่อวาน
อ๋ออ๋อใช่ที่เซ็นทรัลเขามี
ใช่ครับ
แล้วที่เซ็นทรัลนี่เขามีทุกวันไหมคะ
ช่วงนี้มีจัดงานนะครับแต่ว่าไม่น่าจะมีทุกวันนะครับ
น่าจะมีแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไหมหรือว่าไง
ใช่ใช่ครับน่าจะมีเป็นแบบจัดอีเวนต์ไปอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้คือ
ตัวนั้นคือแบล็คเมจิกนี่แหละครับ
แบบเมจิกธรรมดา
ใช่ไล่แดดอยู่
อย่าง กระถางไซส์นี้พี่ตามขายเท่าไหร่คะ
อยู่300ครับ
300 บาทค่ะทุกคนเปิดหลอดใหม่ด้วย เปิดหลอดใหม่ด้วยนะคะแต่อันนี้ของพี่ตามกำลังไล่แดดอยู่นะคะทุกคน
ใช่ครับ
โอ้
ก็คือพอเราเริ่มแยกออกมาเราก็จะไล่แดดขยับขยับไปเรื่อยๆด้านหน้าก็จะเป็นที่พร้อมที่จะขายแล้วก็จะอยู่ด้านหน้าใช่ครับก็จะใบดำสนิทแล้ว
อ๋อ แต่อย่างพวกอย่างนี้พี่ตามไว้ตั้งแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อื
ก็มีตั้งแม่
ม บอนนาญี่ปุ่น
บอนนาญี่ปุ่นก็เพิ่ง
น้องไปแอบซ่อน
ใช่เพิ่งหั่นข้อมาแล้วก็กำลังจะทำฟอร์มอยู่ครับทำให้เขา
อ๋อ ให้เขาใหญ่กว่าให้เขาโตกว่านี้ก่อนใช่ไหมคะพี่ตาม
ใช่ ใช่ครับ
นี่อุ้ยดูของพี่ตามนะคะกอแน่นมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นไซส์ตั้งแม่ทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน ก็ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ตามมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้พี่ตามมีส่งออนไลน์ไหมคะ
ไม่มีครับ
อ๋อยังไม่มีส่งออนไลน์นะคะ แล้วถ้าใครสนใจอะคะพี่ตามสามารถมาชมได้ที่ไหนคะ
ที่ตลาดฟ้าใสครับก็คือร้านจะอยู่โซนด้านหลังของตลาดเลยครับก็คือมาจนสุดตลาดแล้วก็กลับรถก็จะอยู่ทางฝั่งด้านที่ขับรถออกอะครับ
อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะทุกคนอยู่ฝั่งซ้ายมือของทางออกนะคะค่ะพี่ตามมีเพจ
ใช่
Facebook หรือว่าอะไรไหมคะ
มีครับก็คือชื่อเพจก็คือจะเป็นชื่อภาษาไทยเลยก็คือร้านขายต้นไม้ในตลาดฟ้าใสแล้วก็ตามด้วย V แพนครับ
อ๋อเดี๋ยวบีจะแปะลิงก์นะคะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะเผื่อใครสนใจนะคะก็วันนี้ขอขอบคุณพี่ตามมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเช่นกันครับขอบคุณครับ
ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ